ค่ะ เดี๋ยวครูจะมาทำคลิปพิเศษนะให้ เรื่องการเตรียมสารละลายนะคะ ในรูปของความเข้มข้นที่เราเรียกว่าความเข้มข้นในหน่วย molality นะ molality molality ก็คือโมล ต่อลิตรนะคะ ซึ่งมันก็หน่วยเดียวกันนั่นแหละโมลกับลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ หรือมันก็คือโมลใน 1,000 มิลลิลิตร แล้วมันก็คือโมลใน 1,000 cm กำลัง3นะคะ เรามาดูเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างโจทย์ให้เผื่อว่าจะใช้ได้ในการเตรียมสอบนะคะ สมมุติว่า ต้องนะโจทย์นะคะต้องการเตรียม สารละลาย โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะเข้มข้น Ca 0.10 โมลาร์ จำนวน 100 มิลลิลิตรจำนวน 100 มิลลิลิตรนะคะต้อง ชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์มากี่ กรัม เพื่อ ละลาย เป็นสารละลาย 100 มิลลิลิตรนะคะเริ่มเลย ก็ คำสั่งก็คือต้องการเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นี่คือความเข้มข้น จำนวน100มิลลิลิตรอันนี้คือปริมาตรนะคะปริมาตรคือตัว V ความเข้มข้นคือตัว C ถ้าเด็กๆจำสูตรของครูได้ก็จะมีสูตรอยู่ N เท่ากับ G ส่วน M เท่ากับ C V ส่วน 1,000 หรือ C คูณ V เฉยๆนะคะ V นี้มีพันหารหน่วยจะเป็นมิลลิลิตรนะ V นี้ไม่มีพันหารหน่วยเป็นลิตรซึ่งนักศึกษาต้องเข้าใจนะคะว่ามิลลิลิตรกับ cm กำลัง3เนี่ยมันคืออันเดียวกัน ลิตรกับลูกบาศก์เดซิเมตรก็คืออันเดียวกันนะถ้าครูพูดถึงมิลลิลิตรมันก็หมายถึงลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยนะคะ เอาละ โจทย์ให้โซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 0.1 0.1 ก็คือตัว C ถูกไหมมันก็คือตัว C ตัว C ตัวนี้ แล้วก็ปริมาตร100มิลลิลิตรมันก็คือตัว V ตัวนี้ หมายหน่วยเป็นมิลลิลิตรค่ะเพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามหาว่าต้องชั่งมาทั้งหมด ต้องชั่งมากี่กรัม ชั่งมากี่กรัมตัวนี้คือตัว G ที่โจทย์ถามหา G ถามมาเพราะฉะนั้นคือ G ตัวนี้นั่นเอง ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็จับอันนี้กับอันนี้มาใส่เครื่องหมายเท่ากับเพื่อแก้สมการ ก็จะได้ G ส่วน M เท่ากับ CV ส่วน 1,000 G คือน้ำหนักเป็นกรัม เราต้องการหา M คือมวลโมเลกุลของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ M คือ มวลโมเลกุล NaOH พอเปิดตารางธาตุแล้วพบว่าโซเดียมมีมวลอะตอม 23 ออกซิเจน 16 ไฮโดรเจน 1 มีอย่างละ 1 อะตอม เพราะฉะนั้นรวมกันก็เป็น 40 กรัมต่อโมล ก็คือตัว M ตัวนี้นะคะ C คืออะไร C คือสิ่งที่โจทย์ให้มา 0.10 โมลาร์ V คืออะไร V คือปริมาตรหน่วยเป็น 100 มิลลิลิตร หารด้วย 1,000 สิ่งที่เรากำลังจะหาตัวนี้หา G ก็ย้าย 40 ไปอีกฟากหนึ่ง ตอนนี้ 40 มันหารอยู่กับ G ก็ย้ายขึ้นไปอีกฟากไปคูณ ก็เท่ากับ 0.10 คูณ 100 คูณ 40 แล้วก็หาร 1,000 นะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือคำตอบ เดี๋ยวครูหารให้นะคะ ดูคำตอบว่าคำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะ เอาละ 0.1 คูณ 100 คูณ 40 หาร 1,000 ก็เท่ากับ 0.4 ก็แสดงว่าต้องชั่งมาเท่ากับ 0.4 กรัม แสดงว่าต้องชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.4 กรัม แล้วก็ละลายน้ำ 100 มิลลิลิตร เราก็จะได้เป็นสารละลายของโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ตามที่เราต้องการก็คือ 0.10 โมลาร์นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งในการเตรียมสารละลายนะคะ ตามที่เราต้องการในรูปของความเข้มข้นที่เราเรียก molarity หรือโมลต่อลิตรนะคะ กลับไปทบทวนนะ